สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้กระแตน้อยจะก้อยบักหอย มื้อนี้ได้หอยเชอรี่ แบบหน่วยพอดีงามๆ โอ้ อ่ะ มื้อนี้เฮา หัวหอย แบบหัวพอดีเลย หอยเชอรี่ มื้อนี้จะมาก้อย เอาคั้นบักนาวกับเกลือแล้ว แต่เฮาสิใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อย เพราะว่าเฮาคั้นเกลือไปแล้ว ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวว่าซั่น ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วหอมๆ คั่วแล้วใหม่ๆ ใส่พริกป่น ขั้นตอนบ่ยุ่งยาก ใส่เข้าไปเลย ก้อยหอยแบบง่ายๆ คือกันกับก้อยไข่มดแดง ก้อยหยังล่ะ แบบเดียวกัน ใส่หลายแซ่บหลาย ถ้าบ่ใส่ก็บ่แซ่บ ใส่หัวสิงไค หอมบัว แล้วก็หอมชี โรยลงไป แค่นี้ก็คน คนให้เข้ากันเลย คันหากบ่เปรี้ยว เฮาก็เพิ่มบักนาวได้ เพราะว่าในนี้ก็คือเฮาคั้นบักนาวมาแล้วนะ เป็นตาแซ่บขนาดเลย เอา เรียบร้อยแล้วค่ะ ไป เตรียมไปแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เอาค่ะ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ ก้อยหอยเชอรี่ หัวแบบพอดีเลย ได้พริกหลอ พริกหลอหน่วยน้อยๆ บ่เอาหน่วยใหญ่ มันเผ็ด เอา พุ้นนะ ก้อยหอมๆ ใส่ข้าวคั่วใหม่ๆ ได้ผักชี มื้อนี้มีแต่แบบผักชี ตัวนี้เป็นผักชีช้าง ตัวนี้เพิ่นเป็นผักชีลาว เอามากินกับหัวผักบัวนำ ต้นผักบัวนำ อันนี้ต้นผักบัวหรือว่าต้นหอม เอา หมากมะระ เพื่อมันแซ่บ มะเขือนำ อ้าว จัดวาง เรียบร้อย กินข้าวแลงนำกันค่ะ มา แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ โอ้ คือลมพัดเย็น หัวหน่อยๆ พอดีแซ่บ มากินนำบ่
จะเอาเลย เอาเลยมื้อนี้
<laughs>
หาก็เลิกงานมา
เผ็ดแซ่บ ไปนั่งกินมะขาม กินมะขามดอง เค็ดแข้ว
แซ่บอยู่บ่มะขามเนาะ แซ่บอยู่บ่
เที่ยวหลายรอบแล้ว มื้อนี้เพิ่นหาก็เลิกงานมา เป็นหยังคือบ่กิน ยืนบังแดดให้
แดดส่อง
อย่ายับออกเลย แดดมันสิส่อง
ก้อยหอยจะแซ่บเนาะ
แซ่บอยู่
เมนูกับแกล้มนะ
มื้อนี้ได้อันนั้น เขาได้ส้มบักนาว เออ วิดแล้วล่ะ <laughs> วิดแล้วล่ะว่าหั่น พอดีหัวจะบัง เป็นสีเขียวๆ เพราะว่ากินมะขามดอง กินไปกินมาสิแซ่บๆ
กินหลายบ่
<laughs> กินหลาย <laughs> อย่าก้มหัวลง
ตั้งผิดหม่อง
<laughs> บ่อยากย้ายที่
ตั้ง
<laughs> บ่แม่น เอามาตั้งทีแรกน่ะมันพอดีแล้ว
ตั้ง
แต่บาดนี้บักขามมันเฮ็ดเส้นปะไว้ ก็เป็นหมามากินก่อน ว่าแต่ว่าก็ลืมเทสไมค์เลยเนี่ย มันแล่นอยู่ จั่งเห็นมันขึ้นอยู่ ข้อยก้อยมาบักหลายหนึ่ง เขียวอ่อน ใส่หัวไชเท้านำก็แซ่บไปอีกแบบ เฮ้ย บักหอยเขาไงเด้ แกะออกมามีแต่หน่วย อัน หัวแบบพอดี ขนาดว่าหน่วยน้อยๆ เก็บบักพริกอ่อนมากิน
หยิบแล้วบ่ แต่ซอง
ทำเอาดู วิ่นเลยล่ะ <laughs> ปวดขาแล้ว <laughs> ผักชีช้าง แนวกินกับอันก้อย คือบ่ หมากมะระ กินกับก้อยบักหอย ขม ขมอำลำ บรรยากาศยามมื้อแลง ลมพัดเย็นๆ ผักชีช้าง มันเป็นขิวๆ จักหน่อย กลายเป็นพริกแก่ จ้างก็กัดบ่ได้ เอาแล้ว ตะเว็นส่องตาแล้วบาดนี้ มาเลือกที่นั่งเหมาะเจาะแท้ น้ำตา ว่าสิยับเอาพอก่อน พอดีตะเว็นก็ลงพอดี เหมาะเจาะคักแท้ ที่หนึ่งๆ ก็ว่าแม่นเลือกที่อันถืกแหละ แดดส่อง เอา มื้อนี้ก้อยหอย ก้อยมาหลายเติบ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใด มันก็กินบ่เบิดดอก เพียงแต่ว่าตักมาเบิด ใส่หักบักพริกหน่วย พริกหน่วยนี่เป็นพริกอ่อน มันจะบ่เผ็ดแฮง คันถ้าพริกแก่น่ะคือกระแตน้อยก็คือสิ โอ้โห ก็เผ็ดเติบเด้ค่ะพี่น้อง ถ้ามันเป็นพริกแก่ อันนี้เป็นพริกอ่อน ก็เลยหักกินกับได้ เพราะว่าเฮาก้อยมาก็เฮาบ่ได้ก้อยเผ็ด อ่ะ มื้อนี้ก้อยหอยเชอรี่ หัวน้อยๆ แต่ว่าเนื้อพลอยดี อ่ะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ